อะไรท่านผู้ชมนี่นะ เราจะปักไว้ที่กระถางนี่ท่านผู้ชมเนาะเราตักไว้ที่กระถาง
นี่เลข5อยู่
ลองจับชุดดิ เฮ้ยเลขขึ้นตรงนี้ว่ะนี่เอางี้ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาขอเลขอยู่ที่วัดกลางคลองท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เป็นเจ้าแม่สีแพรที่ผมเคยมาขอโชคขอลาภให้ผู้ชมรอบที่ผ่านมาก่อนที่จะมางวดนี้ท่านผู้ชมเนาะเราเคยพาท่านผู้ชมท่านมารูปเลขที่นี่ท่านผู้ชมเนาะโดยการใช้สีทาเล็บนะครับแล้วก็เลขขึ้นชัดมากในรอบนั้นท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เราก็เว้นว่างไปหนึ่งรอบท่านผู้ชมเนาะโดยที่เราไม่ได้มาที่นี่นะครับก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกับเจ้าแม่สีแพรอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะด้านในเนี่ยท่านผู้ชมเนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนิดหน่อยท่านผู้ชมเนาะโดยการมีชุดเพิ่มมาสักประมาณ 6-7 ชุดท่านผู้ชมเนาะด้านในก็จะมีชุดไทยมาเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมเนาะและสำหรับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่สีแพรอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วไปดูกันว่าวันนี้ผมจะขอเลขและได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปไหว้ก่อนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราได้ทำการไหว้ ทางนี้ได้ท่านผู้ชมเนาะชายท่านองกำลัง จุดธูปไหว้กับเจ้าแม่ตรงนี้อยู่ท่านผู้ชมจุดไหว้เจ้าแม่สีแพรนะครับก็รอบที่แล้วนะ ดูท่านผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงโดยการมีชุดไทยเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมชุดไทยชุดอะไรอีก ด้านในท่านผู้ชมเนาะมีเพิ่มขึ้นสีสวยเพิ่มขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมผมก็ ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนถูกเลขแล้วก็มาที่นี่กันเนาะ มีการทำพิธีขอด้วยนะท่านผู้ชมผมว่านะ ดูจากตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหม ดูจากตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เห็นไหม มีคนเอาดอกไม้มาโรยมาโปรยตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะมีคนมาขอโชคขอลาภแล้วก็ทำพิธีขอตรงนี้ก็เป็นได้ท่านผู้ชม วันนี้เราพาท่านผู้ชมท่านมาขอเลขอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะที่เจ้าแม่สีแพรตรงนี้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมท่านส่องเลขกันท่านผู้ชมเนาะแล้วก็จะ จุดธูปเลขมงคลตรงนี้ด้วยเลขมงคลของเจ้าแม่สีแพร เข้าค่อนข้างบ่อยเช่นกันท่านผู้ชม
มีคนมาจุด
สาธุ
เขาเพิ่งจะมาแวบ
ขอโชคขอลาภด้วยนะครับ สาธุแม่สีแพรโดยบันดาลโชคลาภด้วยนะครับสาธุสาธุ
มีคน
สาธุ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะจุดธูป เนาะจุดธูปเลขมงคลท่านผู้ชมเนาะจุดธูปเลขมงคลกันว่าวันนี้จะได้เลขอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับผมก็จะจุดธูปเลขมงคลตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นแต่จริงนี้เป็นธูปเลขของไอ้ไข่เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแต่ผมบูชามานะครับก็จะใช้อันนี้ในการจุดธูปบูชาแล้วก็ขอโชคขอลาภจากแม่สีแพรตรงนี้ท่านผู้ชมไป จุดธูปไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมเราอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ จริงๆท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ชมเชื่อใจระหว่างการจุดธูป กับใช้ลิปสติกสีแดงในการขอเลขของที่นี่ท่านผู้ชมเนาะผมก็ จะหาให้ท่านผู้ชมคอยดูแล้วกันว่าอันไหน ท่านผู้ชมชื่นชอบอันไหนมากกว่ากันอันไหนที่เห็นเลขชัดมากกว่ากันหรือว่า เลขไหนไปตรงกับสำนักอื่นๆท่านผู้ชมก็ลองตัดแล้วเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูเนาะ ร้อนมากเลย ตรงเจ้าแม่สีแพรท่านผู้ชมเนาะเรามาค่อนข้างบ่อยแต่ก่อนเรามากันบ่อยมากเลย ติดแล้วแหละท่านผู้ชมนี่นะ เราจะปักไว้ที่กระถางนี้ท่านผู้ชมเนาะเราตักไว้ที่กระถางนี้เนาะเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ครับ ท่านผู้ชมนี่ผมจุด ค้างไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะรอดู รอรับชมกันท่านผู้ชมว่าจะ ได้รับโชค ได้เลขอะไรจากตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะอาจจะ ที่นี่อาจจะเป็นการจุดธูปที่ลงเร็วมากท่านผู้ชมเพราะว่า ลมแรงมากท่านผู้ชมเนาะในทุกๆ ครั้งที่เรามาจุดธูปที่นี่เนี่ยคือเจ้าแม่สีแพรก็ค่อนข้างที่จะให้โชคอยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะ ส่องให้ดูทางนี้กันท่านผู้ชมนี่ ก็คือชุดตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะก็คืออันนี้ชุดเก่าๆจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะแต่ด้านนู้นนะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นชุดใหม่ที่มาใหม่นู่น และเป็นชุดสีขาวนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมาใหม่แล้ว ได้ชุดใหม่ขึ้นมาท่านผู้ชมเนาะอาจจะมีคนมาที่นี่ แล้วก็ถูกหวยนะครับแล้วก็ได้เลขตรงนี้ไปแล้วก็เลยซื้อชุดมาถวายนะครับ เจ้าแม่สีแพรนะครับ ท่านผู้ชมตอนแต่ก่อนนี้นะท่านผู้ชมนะก็จะมีคนมา จุดธูปอยู่นะนู่นนะ22ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใครมาจุดไว้เนาะก็มีเลขอยู่นะด้านในแต่ไม่แน่ใจว่าเขาไปบูชาที่ไหนมาท่านผู้ชมค่อนข้างธูปค่อนข้างยาวนะ4ตัวนะครับ4ตัวเนาะด้านในนู่น แต่ของผมที่ได้มาจะเป็นแค่ธูปที่3ตัวเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะเป็นธูปที่ ให้เลขมาแค่3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็รอบที่แล้ว เลขก็เข้านะครับผมจุดให้กับ ตาไข่ที่ห้องเองที่ห้องผมเองนะผมบูชาปุ๊บผมก็ลองเลยแล้วก็ได้โชคจริงๆท่านผู้ชมเนาะตามที่ผมลงให้ดูนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ ดู ที่นี่จะให้เลขอะไรท่านผู้ชมเนาะแม่สีแพรจะให้โชคให้ลาภให้เลขอะไรกันแน่นะครับงวดนี้เนาะ ก็มีคนมาถวายผลไม้ท่านผู้ชมเนาะก็มีรูป เลขผลไม้อยู่นะ มีพวกแอปเปิล เนาะส้มท่านผู้ชมเนาะ คาดว่าน่าจะมีคนได้รับโชคที่นี่ค่อนข้างเยอะท่านผู้ชม มีชุดใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ ตัวแรก มาแล้วท่านผู้ชมตัวแรกมาแล้ว ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับลุ้นไปพร้อมๆกัน เขาตั้งตายายน่ารักน่ารักท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ หาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงไปก่อนรอบแรกท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะสรุปเลขให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะที่นี่ก็ถือได้ว่าให้โชคให้ลาภ นะครับที่เจ้าแม่สีแพรตรงนี้นะผมมาที่นี่หลายครั้งเนาะแล้วก็ได้โชค2รอบหลุด1รอบนะครับ2รอบหลุด1รอบผมมาที่นี่หลายครั้งเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะก็คราวนี้ก็จะเป็นอีก1ครั้งที่ เว้น1ครั้งนะครับท่านผู้ชมผมก็ เว้นจากรอบที่แล้วมาเนาะก็มาลองดูรอบนี้เลย ว่าจะได้เลขอะไรกันท่านผู้ชมเนาะ ครั้งที่แล้วที่มาก็จุดธูป ไม่ได้จุดธูปเนาะใช้ลิปสติกสีแดงในการลูบนะท่านผู้ชมเนาะ ผมใช้ลิปสติกสีแดงลูบมา2รอบนะท่านผู้ชมเนาะรอบแรกเข้า2ตัวเหมือนกัน เนาะแล้วก็มารอบที่2ก็คือ86ที่เห็นชัดๆเลยก็86เนาะ แต่รอบที่แล้วเรา เว้นว่างจากการไม่ได้มาเพราะว่าผมกลับต่างจังหวัดท่านผู้ชมนะผมกลับต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้เข้ามาท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะหาโชคให้ท่านผู้ชมด้วยการจุดธูปเลขมงคล นะครับดูเลขตรงนี้ไว้ท่านผู้ชมนะว่าจะได้เลขอะไรเนาะบางครั้งผมลงคลิปนะคลิปเดียวกันนะเป็น2รอบก็คือเป็น2เขาเรียกอะไรเป็น2อย่างนะท่านผู้ชมเนาะ2จุดเงี้ยท่านผู้ชมอาจจะดูแค่จุดเดียวแล้วก็เลิกไม่ดูอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นการสลับกันไปท่านผู้ชมเนาะระหว่างการไปขอเลขจุดที่ ตรงที่เราพูดถึงก็คือไปที่ขอนแม่ตะเคียนกับตรงจุดนี้ท่านผู้ชมเนาะก็จะสลับกันไปสลับกันมาเนาะ ว่าดูว่า2จุดเนี้ยอะไรจะเข้าท่านผู้ชมเนาะผมก็ พาท่านทุกท่านมาหลายๆท่านก็เรียกร้องอยากให้ผมมาที่นี่เนาะในงวดที่แล้วเนาะหลายๆท่านบอกว่าให้ มาลองดูท่านผู้ชมว่าอาจจะได้รับโชคอีกครั้งหนึ่งที่นี่เนาะผมก็ เผอิญกลับบ้านท่านผู้ชมเนาะก็เลยติดธุรภารกิจนิดนึงไม่ได้เข้ามานะท่านผู้ชมรอบนี้ก็เลยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลขอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะว่า เราจะเอาเลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ต้องขออภัยกับหลายๆท่านเนาะที่บอกว่าเราอาจจะ พูดคุยในคลิปเยอะเกินไปท่านผู้ชมเนาะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า ถ้าปล่อยให้คลิปมันเงียบเลยเนี่ยท่านผู้ชมก็จะบอกว่ามันเงียบเกินไปท่านผู้ชมเนาะผมก็เลยใช้ในการพูดเนาะอันนี้จะเป็นการ จุดธูปเลขมงคลท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องเล็งไม่ต้องอะไรละท่านผู้ชมเนาะสามารถดูเลขไปได้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องเล็งอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่า เป็นการจุดธูปนะครับ คือไม่ต้องใช้สมาธิในการดูเอางี้เนาะแต่ผมจะ ลูบ ครั้งที่แล้วใช่ไหมผมใช้ น้ำยาทาเล็บสีแดงเนี่ยลูบเนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองอีกท่านผู้ชม เดี๋ยวลองอีกนะว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเนาะ ก็คงจะต้องเป็นอย่างที่ผมบอกนะชุดมาจากทั้งหลังก็มีท่านผู้ชมมีบุกมาห้อยเยอะพอสมควรท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเลขที่2มาแล้วคือเลข8นะครับท่านผู้ชมเนาะลองดูท่านผู้ชมรอบต่อไปจะเข้าหรือไม่เข้าไม่แน่ใจนะก็บอกกันไว้ก่อนท่านผู้ชมนะว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยคืออีก ก็น่าจะอยู่ที่ บุญนะบุญเก่าเรา วาสนาของเราท่านผู้ชมว่าจะได้รับตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะผมพาท่านผู้ชมท่านมาแล้วนะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันตรงนี้มาดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ2ตัวนะครับ28นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบเลขตรงที่แม่สีแพรเนี่ยโดยการที่ผมจุดธูปให้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมชอบใช่ไหมถ้าชอบเนี่ยท่านผู้ชมต้องเอาตัวนี้ไปตัดเนาะหลายๆท่านอาจจะได้ดูการจุดธูปเสร็จ จับ3ตัวเลย อาจจะไม่เข้าท่านผู้ชมเนาะก็ลองจับ2ตัวดูด้วยเนาะ หลายๆครั้งที่พาท่านผู้ชมมาขอเลขนะส่วนใหญ่จะเข้า2ตัวนะส่วนใหญ่ก็ส่ง2ตัวก็โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามั่นใจท่านผู้ชมต้องจับแล้วก็ตัด ตัวเลขนะครับ
ไม่ชัดเลยอะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้ เลขขึ้นแล้วท่านผู้ชมเนาะ28นะครับ28ตัวสุดท้ายท่านผู้ชมเนาะรอดูตัวสุดท้ายไม่แน่ว่าเป็นเลขอะไรนะ นี่นะครับ มาวันนี้ก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคกันเนาะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยท่านผู้ชมเนาะฝากเป็นกำลังใจเราด้วยแล้วกันว่ารอบต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปหาที่ไหนเนาะวันนี้ก็พามาหาที่ แม่สีแพรเนาะเอาโชคเอาลาภจากตรงนี้ฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูครับ ตรงนี้เป็นธูปเลขมงคลนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องตรงที่เป็น ขอนแม่ตะเคียนอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม เลขนี้แน่นอนท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องตีอะไรทั้งนั้นท่านผู้ชมเนาะสามารถที่จะมองเห็นเลย ชัดๆเลยท่านผู้ชมตรงนี้นะ
157
เห็นแล้วเหรอ
ชัดมาก
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูท่านผู้ชม ตอนนี้ชายทัดอองเขาเห็นเลขตรง ขอนตะเคียนเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปส่องให้ดู นะครับ อ้าวท่านผู้ชมเลขนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะ
มาที่มาดูมาพ่อดิ
เลขนี้ได้แล้วท่านผู้ชมนะ285นะครับท่านผู้ชม ใครได้เลขตรงนี้ไปนะท่านผู้ชมเนาะก็ลอง ตัด เป็น2ตัวด้วยแล้วกันเนาะตัดเป็น2ตัวด้วยแล้วกันนะครับ ตัดเป็น2ตัวด้วยนะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลขสวยมากพี่ท่าน
ท่านผู้ชมได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นเลขเจ้าแม่สีแพรนะครับ ก็ได้เลขตามนี้ จุดธูปเลขมงคลตรงนี้เป็นครั้งแรกในชุดของที่เราไปบูชามาครั้งนี้สาธุท่านผู้ชมเนาะดลบันดาลโชคลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ตรงนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคนะครับจุดนี้เป็นจุด ธูปเลขมงคลนะท่านผู้ชมเนาะเอาให้ท่านผู้ชมทุกท่านไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับก็คือเลข285นะอย่าลืมตัดด้วยนะครับ28 25 85ท่านผู้ชมเนาะลองดูท่านผู้ชมรอบต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรอย่าลืมตัด2ตัวครับ เอาท่านผู้ชมผมจะพาไปดูที่ชายฮัทออง เห็นแล้วท่านผู้ชมเนาะสองเลขเห็นแล้ว เนาะ ไหนอะ
ร้องไทยนี่157หรือ157ดูนะ นี่นะเนี่ย157ใช่ไหม เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม
ไหน15
อันนี้มัน15นี่เล 7เห็นไหมเนี่ยชัดเจ๋วเห็นไหม เห็นไหม
ไหนตรงนี้
นี่1 5เห็นไหม
เห็นโดยการลูบแป้งหรือเห็นด้วยตาเปล่า
ตาเปล่าก็เห็นมันรูปแป้งก็เห็น
เอาลูบแป้งให้หน่อย
เวลาฉีดน้ำหอมมันจะเห็นชัดมาก นี่ มัน47เลยเนี่ย
นี่ไง ท่านผู้ชมชายชัดอองเขาเห็นนะท่านผู้ชมนะผมก็ยังไม่เห็นหรอก ผมยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลย นี่เลข5ใหญ่ๆเนี่ย
ชายชัดอองเห็นตรงนี้เป็นเลข5นะครับนี่เลข5ใช่ไหม
5นะ อันนี้มันเลข1
ตรงนี้เลข1อ่ะ1 1นี้
1
1 5
5 อันนี้มันเลข7ใช่ไหม
เลข7เอางี้ท่านผู้ชมจุดนี้ผมเห็นเป็น2 3แต่เอานี่ผมเห็นตรงนี้นะเป็น2 3เลข2ตรงนี้เลข3
พี่ลองถ่ายใกล้ๆดูเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำหอมอีกทีหนึ่งนะ จะเห็นชัด
โอ้ตรงนี้เห็นชัดชัดเลยนี่เห็นเลข5
1 5 7เห็นไหมแค่นี้7มันสวยเห็นไหมเนี่ย เราจะฉีดน้ำหอมให้นะ จะเห็นชัดเลย โน่นโน่นโน่น เห็นไหม
อันนี้เหมือนเลข7ตัวใหญ่มากกว่านี้
อันนี้เลข7นี่ข้างล่างนี่สวยเห็นไหมเนี่ย
นี่สวย
เลข7เห็นไหม
ใช่ใช่
อันนี้มัน4 7เหรอตัวนี้เลข4เหรอ นี่7นี่1 5เห็นไหม1 5เวลาฉีดน้ำหอมมันชัดเลย น้ำหอมหมดแล้ว
<laughs>
เห็นไหม1 5 7แต่มันก็นี่คล้ายๆมัน4 แล้วเนี่ย
นี่ในแนวนี้เหมือนเลข5เหมือนกันนี่
มัน
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะผมยังไม่ได้สรุปเลขให้ท่านผู้ชมนะว่าเป็นเลขอะไรเนาะก็ส่องให้ดูกันก่อนนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวดูอองปล่อยผ้ามาให้ดูมีเงาเห็นไหม เห็นไหม
เห็นได้1 5นะ
ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมเลข5ไหมตรงนี้
5เนี่ย
เลข5นะ ลักษณะมันเป็นเลข5จริงนะแต่ตัวที่มันเนี่ยดำๆเนี่ยมันเหมือน2 3เหมือนกันอองเห็นไหมมันเหมือนเลข2ใช่ไหมตัวนี้เหมือนเลข3เหมือนกันใช่ไหม โอ้โหน้ำหอมฉุนมากท่านผู้ชมถ้าจะอองหมดขวดเลย
หมดแล้วน้ำหอมขวดหนึ่งหมดเลย
<laughs> ฉีดจุดเดียวหมดขวดเลยท่านผู้ชมตอนนี้
อีกไหมไทย
ลองดิโปะเบาๆดิ ผ่านๆให้เป็นเลข ขึ้นนะท่านผู้ชมนะ
ขึ้นชัดเจ๋วเลย
ท่านผู้ชมจะสนใจเลขนี้เหมือนกันนะเลข7ชัดมากเลยนะ ในกล้องนี่ชัดมาก
5ก็ชัดเลยนะ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม
ชัดมากท่านผู้ชม
เหมือนนี่เงาเงานี่เหมือน14เลยนะไม่ใช่
หนึ่ง
หนึ่งอะไรอ่ะมัน14เลยเนี่ย ไม่ใช่พี่
พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดกลางคลองท่านผู้ชมเรามาขอเลข
นี่ อันนี้มันเลข 4เนาะ ใช่ไหม
ใช่ท่านผู้ชมวันนี้เรา
อันนี้มัน 1อันนี้มัน 5
ส่องเลขกันเนาะก็ทายอองก็เห็นตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นเลข4นะเนี่ย
เนี่ย
415นะครับท่านผู้ชม
อันนี้มันเลข 4อันนี้ 1นี่ 5อันนี้มัน7
41 ใช่ครับ เอาแค่นี้ดีกว่านะ415เลยสวยดี
415กับเลข7นี่ด้วย
จุดนี้ของแท้อองจะได้415เนาะโอ้โหตัวถ้าเป็น1ตัวใหญ่ๆเลยก็ได้นะ1ตัวนี้ตัวใหญ่เลยแล้วก็ 5เริ่มเลยเนี่ย15ท่านผู้ชม
มันตัวอย่างนี่ไง ตัวที่หนึ่งนี่มันเห็นหนึ่งนะตัวนี้ห้า แต่มันเมื่อกี้เหมือนมันเลขสี่ไปนี่ด้วยนะ
ฮะ
เห็นไหมแต่เลขเจ็ดจะชัดมากเลย
เดี๋ยวลองมุมอื่นๆนะผู้ชมนะลองยกดูที่เห็นไหมนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรกันบ้างนี่ดูที่ท่านผู้ชมเนาะชี้ที่ออง15ตรงไหน
เห็น15 อันนี้15นี่
15ท่านผู้ชมเนาะเห็นอยู่เนาะ
15อันนี้เลขเจ็ดข้างล่างนี่เลขเจ็ดชัดเลย415กับ7
ดูนะในระหว่างที่ผ้ามันปลิวขึ้นปลิวลงท่านผู้ชมลองดูว่ามันมีเลขอะไรที่สะดุดตาทุกคนหรือเปล่า คือแสงและเงา ผ้าก็จะพึบพับพึบพับให้ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละเห็นไหม นะ
15กับ7
15กับ7นะของชัยทัศน์อองก็เห็นนะครับจุดนี้
แต่อันนี้มันเลข4ด้วยเห็นไหมเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นตัวนี้3ตัวก็415กับ 7
ท่านผู้ชมเนาะตรงเจ้าแม่สีแพรนี้จะเป็น2 EP ท่านผู้ชมแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นเลขเนาะเลขขอนแม่ตะเคียนด้วยตรงที่ชัยทัศน์อองเห็นนี่เนาะก็อันนึงก็จะเป็นจุดธูปเลขมงคลท่านผู้ชม จะเป็น2จุดท่านผู้ชมเนาะแต่ตัวที่ เดี๋ยวผมยังไม่ได้รูปอันนั้นเลยนะแต่ไทยทัศน์อองเอาจุดไทยทัศน์อองก่อนนะครับจุดนี้เนาะ
15กับ7 415 7เห็นไหมชัดไหม
ชัดอยู่
เวลาเงาอันนี้
ไม่45ก็15เนาะ แต่1อะชัดกว่า
หนึ่งใหญ่เลยอ่ะ
1เพราะ 1 มันตัวใหญ่ท่านผู้ชมแล้วเลข5ตัวนี้เป็นเลข5
เลขเจ็ดข้างล่างสวยมากเลย
แต่มันชัดตรงเลข7อะชัดอยู่ เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเนี้ย เด่นมากเลยเลข7เห็นไหมตรงที่เอาน้ำหอมฉีดไหม มันขึ้นมาชัดบ้างเลยนะเลข7เห็นไหม แต่ตัวอื่นยัง ไม่เห็นเนาะมันมีคู่มันมีตัวเดียวเนาะตัวเนี้ยเลข7มันมีโดดๆทำไมคนตัวเดียว ลองรูปสิ
7นี่ชัดแค่ ตัวเดียวชัดตัวเดียว
เป็นตัวเดียวที่ชัดโดดเด่นออกมาท่านผู้ชมนะ จุดนี้ท่านผู้ชมนะได้เลขตามนี้นะ15เนาะ มันคล้ายๆเลข4ตัวหนึ่งตรงนี้
มัน 415
4 1แล้วก็5ท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเลข7 ตัวนี้ตัวนึงท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้เลข 7
แต่ตรงที่แดงๆนี่ท่านผู้ชมตีเอาเองนะผมก็ไม่แน่ใจมันมีเลขอะไรหรือเปล่าแต่ผมจะลองเอาลิปสติกสีแดงหาจุดแล้วก็จะทาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะไป ออกจุดนี้ได้ตามนี้ครับผม ท่านผู้ชมเราก็ขอสรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้แล้วกันเนาะการจุดธูปเลขมงคลตรงนี้ได้285ท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมตรงนี้ก็เป็นเจ้าแม่สีแพรที่เรามาจุดธูปเลขมงคลให้กับผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ท่านผู้ชมเนาะก็สามารถที่จะเอาเลขธูปมงคลตรงนี้ไป ตัดเป็น2ตัวด้วยครับท่านผู้ชมก็จะได้รับโชคเช่นกันเพราะว่าที่นี่นะบางครั้งเราจุดธูปเลขมงคลได้3ตัวแต่ว่าจะมา2ตัวส่วนใหญ่ท่านผู้ชมเนาะก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเราก็มีเลขอีกจุดหนึ่งก็เป็น ขอนแม่ตะเคียนที่เราลูบแป้งท่านผู้ชมเนาะมีเดี๋ยวเราก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เราตัดเป็น2 EP ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ รับชมกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะครับ